โรงพยาบาลรัตนะ ไปเขาไปหายายได้จ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พอดีมาหายายเลยเด้อจ้าเด้อ นี่เดี๋ยวอัปเดต อาการของยายเนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ กำลังรอเข้าห้อง เตรียมความพร้อมเข้าห้องลอกเด้อจ้าเด้อ ว่าท่านได้พาอยู่เด้อพี่น้องรอคิวล่ะ หลายชั่วโมงผ่านไปล่ะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องกำลังสิไปห้อง หลอกแล้วเด้อจ้าเด้อเพิ่นให้นั่งรถตู้ไป เข้าไปข้างใน
จำนี่ด้วยล่ะ มัน
มาเข้ามา เมื่อยัง
ยังครับยังอีก3 คน
เราล็อกไว้อยู่เดี๋ยวเราล็อกไว้อยู่
ตาสู้
สู้
โอ้ยเกิน
เดี๋ยวค่อยลงก็ได้ใส่สองมันเนาะ โอ้ยลืมกดพี่น้อง
อ้าวเราไม่ลงหรอกมาเลยเข้าเลยครับ
เอาแล้ว ยายไปแล้วเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวรอนั่งถ่าอยู่นี่ บ่ฮู้ว่าสิออกมาจากโมงเด้อจ้าเด้อ หลายชั่วโมงแล้วเด้อจ้า ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วจ้าพี่น้อง เพราะมัน อยู่ในช่วง พักเบรกเพิ่นนำเด้อจ้าเด้อ ต้องรอยายออกมาอีกทีหนึ่งเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิอัปเดตอีก ยายออกมาก่อน พี่น้องเข้าตั้งแต่เที่ยง เข้าตั้งแต่เที่ยง บ่ายสอง กลัวว่าท่านออกอยู่ ยายกำลังออกมาเด้อจ้าเด้อออกมาแล้วเด้อ แล้วเขากำลังหับ เดี๋ยวไปหับยายเลย บ่แม่นยายเด้อจ้ะยายบ่ทันออกมา ป๊าดบ่าย 3แล้ว บ่าย 3แล้วพี่น้อง บ่าย 3 ครึ่งแล้วบ่ทันออกมาเลย ป๊าด 4 โมง 11แล้วพี่น้องบ่ทันมาเลย บ่ทันออกอยู่พี่น้อง ออกมาแล้วเด้อจ้าเด้อ เด้อจ้าเด้อ เพิ่นว่าเขาฉีดยาชา เดี๋ยวอัปเดต ให้เราไปฮอดห้องพักก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจั่งสิจบคลิป เพิ่นว่าเขาฉีดยาชาให้ พักฟื้นอีกเป็น3-4 เดือนพู้นแหละจ้า ฟังเสียงลูกสาวไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ให้ยายนอนพักเด้อจ้า นอนพักก่อนพรุ่งนี้หมอจะว่ายังไงเด้อจ้าเด้อ เตรียมตัวพบหมอ แต่ เราเปิดตาเด้อจ้าเด้อ เปิดตาแล้วก็กลับบ้าน เข้าพบหมอเด้อจ้าเด้อ พบแล้วก็รับยากลับบ้านเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวค่อยไปติดตามอาการของยาย ฮอดบ้านเนาะจ้าเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตากับยายนี่เด้อจ้าเด้อ พักนี่ยาย3 เดือน คือสิได้พัก สิได้ยินเสียงลูกสาวกันแหละ เวลาถ่ายเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็บ่ได้เด้อจ้า เขาไม่ให้โดนควัน ไม่เฮ็ดของหนัก
ถ้าเกิดว่ามีคุณพ่อคุณแม่คนไหน สงสัยอะไรก็ถามได้นะคะ หลักสำคัญเลยนะคะของการที่เราผ่าตัดต้อกระจกไปนะคะก็คือเอาเลนส์ที่เสื่อมสภาพออกนะแล้วเราก็ใส่เลนส์เทียมเข้าไปให้ออกแบบมาเพื่ออยู่กับตาเราได้อย่างธรรมชาตินะคะ แต่ว่าหลังจาก ที่เราผ่าตัดนะเราก็จะมีช่วงเวลาที่เราจะต้องดูแลตัวเองอยู่นะคะสักประมาณ6 สัปดาห์เดือนครึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยเราจะเน้นที่กิจกรรมนะคะก็จะมีการยกเว้นกิจกรรมบาง
ฮอดเรือนแล้ว พอดีน้องชายไปหับ หรือหลานชายยายจาไมก้า ว้าย ฮอดเรือนแล้วเด้อจ้าเด้อ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายเด้อดีเสมอมาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า